โอ้แล้วดู map ไอเวนเอ้ยให้กูเล่นแต่ละตายครับ หน้าหมี แล้วชื่อก็บอกว่า toxic จะเจอ toxic ไหมเนี่ย อ้าวหวัดดี หวัดดีแนนสี อ้าวแนนสีคนแรกเลยเว้ย อ้าวหวัดดี อ้าวหวัดดีลุงบิน นั่งทำเหี้ยอะไร คิดว่ากูโง่ขนาดนั้น ใครติดแท็บเออไม่เป็นไร นี่ไงก็ toxic ไปหนึ่งดอกดิ หวัดดีลุงบิน โอ้ ทีมนี้เขาติดนั่งกันไว้ โอ้ย ไอ้แค่แม่งฮิวกันเฉยๆมึงจะกระตุกทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย สัตว์เอ้ย มองเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ อย่ากระตุกโอ้ยเนาะฮึฮึเอาเดียวโอ้ตะไคร้ เฮ้ย ไม่โดน แต่ดอกนี้แหละ ไปซะ เห็นลุงบินเมื่อกี้แป๊บๆอ้าวเชี่ย ว่าไอ้ลุงบินมันมี Borrowed Time แต่ต้องมาเอาเจ้าของก่อน เอาเจ้าของ perk แล้วมันก็ไปโดน แถบกูอีก Nicely done boy. Do it. ดิ้นหลุดไหมนะ เออ หลุดก็ไม่เป็นไร มันล้มแล้วแหละ ล้มก็เฮียแล้ว มันไม่ใช่ add-on แม่งวิ่งกันแบบสองทาง เฮ้ยมันแลนไว้ตายแมงเถอะ โว้ย โย่ โอ้ยกูบนหนาตีเลยวิน โอ้ยโอเคโอเคมัน fake window โอเคมึง fake มึง fake กูก็ตีไอ้เหี้ยมา เฮ้ยกูถือว่าเอาเลยตรงนี้เหรอ โง่เอ้ย โอ้ยสัส เอาอีกเลยจังหวะเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยตัดเสียมีไอ้ยินดีนุกห้อง ตัดเสียหมดเลยพวกนี้มี มีแทงหลังแน่นอน โอ้ยเราแม่งกระตุกเลยเฮียเอ้ยกวนตีนชิบหายเลยเกมมึงเป็นเฮียอะไร มึงเป็นเฮียอะไรคอม